ผู้ตัดสินคุณพีรสันครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับสุโขทัยเจ้าบ้านครับเป็นฝ่ายเคลุกเริ่มเล่นครับบุกจากขวาไปซ้ายครับอยู่ในชุดสีส้มนะครับส่วนเชียงใหม่ทีมเยือนอยู่ในชุดสีเขียวฟ้านะครับ เกมตรงกลางสนามครับ มาถึงก็ฟาวล์ก่อนเลยครับทางด้านของสุโขทัยครับ
เป็นการตัดเกมครับของแม็กซิมิเลียน สไตล์บาวเออร์ครับ วันนี้ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องครับเนื่องจากศิลาศรีกับปังมีการบาดเจ็บดีครับ ไปรวบเลยครับจังหวะที่ทางสารัตโพสีครับ
นิโก้มองข้างในแล้วให้มาออสมันโซตั้งมาจังหวะนี้ ได้ลุ้นยิงด้วยขวาแล้วบอลฉลับ 1-0 ไปเลยครับโอ้โห แม่เป็นประตูขึ้นนำของทางสุโขทัยแบบไม่คาดฝันจริงๆครับลูกนี้สุดท้ายเนี่ยบอลน่าจะไปโดนทางชาวสิทธิ์ครับผู้เล่นหมายเลข22
ถือว่ามีโชคครับกับการได้ประตูออกนำของสุโขทัย FC ครับ จังหวะทำเกมขึ้นมาก็ถือว่าเป็นบอลสั้นแล้วก็มีการชิ่งกัน จบด้วยการยิงของคนนี้ครับชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลครับนี่ครับต้องชมออสมันโซครับแกพลิกแล้วก็เปิดทางให้เพื่อนได้ยิงครับโอ้โห แล้วก็ไปฉลับชัยพฤกษ์จิราจันทร์นี่ครับ โอ้คือวิถีบอลเนี่ยมันแทบไม่ตรงกรอบแล้วนะครับแต่ว่าการแย่เท้าสกัดของชัยพฤกษ์เนี่ยมันทำให้บอลเปลี่ยนทางแล้วก็ตรงตะข่ายครับสุดปัญญาที่จตุรงค์จะพุ่งไปเซฟไว้ได้ครับ
โอ้โหกลายเป็นประตูขึ้นนำของทางเจ้าบ้านครั้งคาวไฟครับ ดวลกับทางจตุรงค์สมกรครับ วิ่งเข้ามายิงด้วยสายโอ้โหข้ามคานครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับทางสุโขทัยหนีเป็น 2-0 ไม่ได้ครับ
ต้องบอกว่าพลาดโอกาสทองเลยครับสำหรับทางออสตันโซครับปกติแกไม่พลาดนะครับ แต่คนที่สะใจก็คือบีเดตนี่ครับ จตุรงค์ดีไปผิดทางแล้วนะครับโอ้งัดใต้บอลไปเยอะ เกินไปครับ ยังไม่ได้ประตูที่2ครับสำหรับสุโขทัย FC
ฟรีคิกครับของทางด้านเชียงใหม่ FC ครับ สารัตโพสีครับจะเป็นคนครอสเข้าไปครับ ลูกนี้เปิดลอยๆขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาพลาดแล้วยิงลูกนี้ บอลนี่ยังตามกลับไปตะครุบไว้ทันครับลูกยิงของทาง ฟิลิปโปวิชครับ ตะวันครับมาโฮให้ครับนี่ก็วิ่งทั่วเหมือนกันนะครับทางตะวันโคสุโพโอ้แต่จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับแต่ว่าปิยราชนี่ก็ดันไปสกัดพลาดครับ อีกสักครั้งหนึ่งครับทางเชียงใหม่มีเดชได้บอมลูกนี้เข้ามาโอ้โหบอลลึกมาถึงทางสุทธิพงศ์ครับ
บอลย้อยๆแบบนี้ก็รับสบายครับ น่าจะเป็น action สุดท้ายในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ สำหรับการบุกชุดนี้ของเชียงใหม่ FC
แล้วหมด 45 นาทีแรกครับที่สนามทะเลหลวงครับเป็นทางสุโขทัยเจ้าบ้านครับออกนำทางด้านของเชียงใหม่ FC อยู่1-0ครับ ว่ากันต่อครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับทางผู้ตัดสินคุณพีรสันกระต่ายทองเป่าเริ่มเกมครับ เชียงใหม่ได้บุกก่อนเลยครับจังหวะนี้บอลเปิดออกมาทางพินโยแต่ว่าเก็บไม่ได้ครับทางดานิโลครับ ยังเบิ้ลขึ้นมาอีกครั้งนึงครับชุติพันธ์ เก็บได้แต่ว่าบอลจับแล้วลั่นครับ สุโขทัยเอาบอลกลับมาครับ ให้มาครับจังหวะนี้ลีออนเจมส์โดนทำฟาวล์ครับด้วยครับ ให้มาเอาแล้วครับชาวสิทธิ์ครับทางซ้ายเปียร่าเติมแล้วนะครับทางขวาก็มีเวเลสเลือกเปียร่าครับทางซ้าย เลาะเข้าไปแล้วเปิดลูกนี้โล่งๆเวเลส 2-0 ครับโอ้โห1ชั่วโมงเกมผ่านครับเกมขาดครับสุโขทัยออกนำ 2-0 ครับจากนิโก้เวเลสครับ
แม่ต้องชมปิยราชลาจังหลีดเลยครับจังหวะนี้ แกเลื้อยไปหามุมเปิดแล้วก็ครอสไปที่จุดนัดพบแล้วก็มาตามนัดเลยครับสำหรับทางนิโก้เบเลสมงคนเดียวโล่งๆแบบนี้ครับจตุรงค์สมกรต้องยอมแพ้ครับ
โอ้แล้วจุดที่ทางเวเลสวิ่งมาโขกเนี่ยมันเป็นพื้นที่รับผิดชอบของผู้เล่นของเชียงใหม่ที่เพิ่งจะถูกไล่ออกจากสนามไปพอดีนะครับเนี่ยนะครับตรงจุดโหว่ตรงนั้นนะครับทางชุติพันธ์นกนอกที่ออกไปแล้วนะครับ
นี่ครับ บอกแล้วครับเท้าช่างทองได้มีโอกาสครอสแบบนี้แล้วเพื่อนไม่มีตัวประกบ ไม่มีปัญหาครับสำหรับการหม่งลูกนี้ไปสงบนิ่ง ที่ก้นตะข่ายครับสำหรับทางนิโก้เบเลสครับ ประตูที่2ของเจ้าตัวครับในฤดูกาลนี้ในสีเสื้อของสุโขทัย FC ครับ
เมื่อกี้นี่บอลขึ้นมาเพียงไม่กี่จังหวะนะครับสุดท้ายได้จบครับน่าจะไม่เกิน 3-4 จังหวะเท่านั้นนะครับ โอ้งานยากเลยครับของทางเชียงใหม่ที่จะมีแต้มกลับออกไปวันนี้นะครับพวกเขาตามหลัง2สกอร์แล้วด้วยนะครับแล้วก็ผู้เล่นก็เหลือน้อยกว่าครับ แต่ก็ถ้าได้ประตูตีไข่แตกกลับมาเร็วเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับต้องสู้กันต่อไปครับ
ก่อนที่หน้านี้ครับสุโขทัยมีสถิติที่ไม่ดีครับในการเจอเชียงใหม่ FC แต่วันนี้น่าจะได้สะสางบัญชีแค้นกันแล้วครับ
เอาครับบุกกันต่อครับสุโขทัยบอลหน้าปากประตูของทางเชียงใหม่นิโก้จับยาวครับจังหวะ2ยังเป็นทางแหมแล้วสุดท้ายโอ้โหบอล กักกันไปกักกันมาสุดท้ายมาอยู่ที่ทางสมยศครับ จี้ขึ้นมาแล้วทะลุช่องลูกนี้บอลถึงดานิโลครับ ดานิโลดวลกับสหรัฐแล้วตั้งป้อมยิงด้วยขวาโอ้เข้าไปเหมือนกันครับอุ้ยเชียงใหม่ FC ครับกลับสู่เกมครับ ได้ประตูตีไข่แตกไล่ขึ้นมาเป็น1-2จากลูกยิงสุดสวยของดานิโลครับ
ถือว่าฟื้นจากหลุมเลยครับสำหรับทางเชียงใหม่ FC จังหวะนี้ครับ กลับมาสู่เกมอีกครั้งครับ ลูกยิงของดานิโลดี เต็ม10ไม่หักเลยครับ นี่ครับมีเพื่อน ทำทางไหมครับแต่เจ้าตัวเลือกปั่นเข้าไปเสียบใต้คาน หยดย้อยเลยครับนี่ฮะ
โอ้ตอน
ทิศทางแล้วก็น้ำหนักถือว่าเป๊ะเลยทีเดียวครับสุดปัญญาที่สุทธิพงษ์จะเซฟไว้ได้ครับ
ความจริงบอลเหมือนจะติดเท้าไปนิดนึงแล้วด้วยนะครับแต่แกเลือกที่จะปั่นลูกนี้โอ้โหเสียบสามเหลี่ยมทองคำครับ เอาครับเกมออกรถออกชาติครับหลังผ่าน1 ชั่วโมงครับอ้าวแล้วยังไงครับตัดกลับมาลูกโทษหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหเราดูไม่ทันนะครับแต่ว่าคือตอนนี้นี่ทางผู้ตัดสินโดนทางผู้เล่นเชียงใหม่มาประท้วงอย่างนี้นี่แล้ว ทางผู้เล่นสุโขทัยจับบอลอย่างนั้นนี่ไม่น่ารอดแล้วครับเดี๋ยวรอดูภาพช้าครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องฟ้องด้วยภาพช้าครับ แต่ว่า จังหวะมันเร็วครับนี่ครับตัดกลับมาครับชาวสิทธิ์ ต้องดูอีกมุมนะครับว่าใครถึงบอลก่อนนะครับ
คือ
แต่ถ้ามองจากมุมอ้า
อ้าว
ว
โอ้โหแล้วไปกันใหญ่ครับเชียงใหม่ครับดีใจอยู่ได้ไม่ถึง1 นาทีครับ โอ้กราฟิกที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นทางดานิโลนะครับที่โดนใบแดงนะครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี่ภาพช้า ลูกตีไข่แตกของทางเชียงใหม่นี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับสุดท้ายตัดกลับมาเป็นลูกโทษครับ เหมือนว่าดานิโลจะไม่ได้ถูกไล่ออกจากสนามนะครับ ก็น่าจะขึ้นผิดนะครับเมื่อสักครู่นะครับขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วเนี่ยนะครับออสมันโซครับอยู่ที่บอลครับ ไม่ให้คนอื่นยิงแน่นอนครับลูกนี้ วิ่งเข้ามาเหนียวด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โหเอาจนได้ครับ3-1ครับ
ยิงโด่งไม่ไหวคราวนี้ขอเรียดบ้างครับ จุดโทษที่3ครับใน2เกมของออสมันโซครับคราวนี้ ไม่ยิงนกแล้วครับ ซัดได้อย่างเยือกเย็นแล้วก็พาสุโขทัย FC ครับหนีห่างเชียงใหม่ FC เป็น3-1แล้วครับ ดูอีกครั้งครับจุดโทษ มันก็
ก้ำกึ่งมากนะครับลูกนี้
ครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับแต่ว่าการยิงจุดโทษคราวนี้ครับออสมันโซ ทำได้อย่างเนียนกริบเลยครับยิงส่วนตัวจตุรงค์สปกรที่พุ่งไปอีกทางครับ
เจ้าตัวมั่นใจมากนะครับแม้ว่าจะพลาดไปแล้ว2ลูกติดนะครับ
ประตูที่5ครับ ของออสมันโซในฤดูกาลนี้ครับแซงหน้าแฮริสันไคออนของเมืองกาญแล้วก็บาด้าอาลีครับของชัยนาทครับขึ้นไปรั้งรองดาวซันโวครับเป็นรองแค่เปาโรคอนราโดครับ
เปิดลูกนี้เข้ามาครับสุโขทัยออสมันโซแต่อกคืนให้มาคืนกลับมาจังหวะนี้นิโก้เก็บได้หน้ากรอบเขตโทษครับโอ้แล้วจ่ายมาลงโล่งแล้ว 4-1 ไปเลยครับโอ้โห เกมขาดครับ
เป็น วูกุนยองครับ ผู้ชายเกินร้อยครับ ประตูที่101ของเจ้าตัว ในการลงเล่นในฟุตบอลลีกอาชีพของเมืองไทยครับ
เพิ่งลงมาไม่นานนะครับบูกินยองครับลูกนี้นี่ โอ้บอลนี่ออสมันโซครับเก็บได้ครับแล้วเนี่ยครับให้มานิโก้ตานี่แหลมคมมากครับนี่จะยิงเองก็ได้หรือจะจ่ายให้ทางโซก็ได้นะครับแต่ว่าทางบูกินยองสัญชาตญาณกองหน้าครับจังหวะอย่างนี้ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือครับยิงด้วยความมั่นใจครับ
เรียกว่าถวายพานเลยครับสำหรับนิโก้เบเลสครับนี่ฮะ ปั๊มจัดยิงครับแต่ว่า ถวายพานให้วูกุนยองโชหล่อดีกว่าครับ แล้วก็ ไม่ทำให้แฟนบอลสุโขทัยต้องผิดหวังครับกดไปที่เสาไกลครับประตูที่4ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ
ฝนนี่มาตกกันในช่วงท้ายเกมพอดีนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำกันไปครับแฟนบอล เปิดลูกนี้ไม่มีอะไรครับสุดท้ายผู้ตัดสินคุณพีรสันกระต่ายทองครับเป่านกหวีดหมดเวลาครับ เกมการแข่งขันฟุตบอล M110 แชมเปี้ยนชิพครับนัดที่6ครับ ตอนนี้เวลาในการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับจากสนามทะเลหลวงสเตเดียมครับคุณสุภเลิกศรีทองเขียวผมธีรวัฒน์การไวทิพย์อำลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ